สวัสดีครับผมหลังเกม channel นะครับและสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอพรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 เลสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งนะครับหลังจากเบรกทีมชาติโดยเป็นการแข่งขันในนัดที่ 12 ของฤดูกาลเป็นการพบกันระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ ซิตี้เปิดรังรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจ่าฝูงของตารางจะมีรายละเอียดก่อนเกมอย่างไรนะครับไปฟังกันครับเริ่มต้นที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ ซิตี้นะครับชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 ขณะที่ 5 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับรวมทุกรายการชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้ทีมใดเลยส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมพบกันนะครับผลัดกันชนะทีมละ 2 ครั้งและเสมอ 1 ครั้งซึ่งการเจอกันในพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนต่างฝ่ายต่างชนะในบ้านของตัวเองมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่เลสเตอร์ ซิตี้ทีมของกุนซือแบรนดาน โรเจอร์เกมในลีกล่าสุดนะครับบุกไปเสมอลีดยูไนเต็ด 1-1 ทำให้ตอนนี้นะครับมี 15 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางเกมนี้จะไม่มีเวสลีย์ โฟฟาน่า มาร์ค อัลไบตัน ไลอัน เบอร์ทานและยูริ เตเลมันที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนส่วนผู้เล่นรายอื่นๆนะครับพร้อมลงสนามนำมาโดยผู้รักษาประตูแคสเปอร์ ชไมเคิลกองหลังคัสตันเย่ อีแวน โซยุนชู ลิคาโดกองกลาง เอ็นดีดี ซูมาเร่ บิลลี่ฮอลกองหน้า ฮาวิบาน เจมี่ วาร์ดี้ และเจมแมดิสันนำทัพในเกมนี้ขณะที่ความพร้อมของเชลซีทีมของกุนซือโทมัส ทูเคิลในเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบอร์ลี่ไป 1-1 เกมนี้จะได้โรเมลู ลูกากูและเมสันเมาท์ฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งแต่ว่าจะไม่มีตีโมแวร์เนอร์ มาติโอ โควาซิช มาร์กอส อลองโซที่ยังไม่พร้อมใช้งานส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับพร้อมลงสนามทั้งหมดนำมาโดยผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้กองหลังอันเดียส คริสเตนเซน เตียโกซิวาและอันโตนิโอ ลูดิเกอร์กองกลางลีเจม เอ็นโกโรกองเต้ จอร์จินโยและเบนชีเวล ส่วนแนวรุกนะครับคารัมฮัสซันโอดอย เมสันเมาส์และโรเมลู ลูกากูเป็นตัวความหวังของทีมนะครับนำทัพในเกมนี้สุดท้ายนะครับเลสเตอร์ ซิตี้เกมล่าสุดสะดุดเสมอทำให้ตอนนี้ห่างจากพื้นที่ UCL อยู่ 7 คะแนนเกมนี้มีตัวจบสกอร์อย่างเจมี่ วาร์ดี้เป็นหัวหอกตัวความหวังในการทำประตูของทีมเกมเล่นในบ้านนะครับก็ต้องพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ แต่ต้องมาเจอทีมที่มีเกมรับดีอย่างเชลซีที่เสียประตูไปแค่ 4 ประตู ซึ่งเชลซีนะครับเกมล่าสุดเก็บได้แค่ 1 คะแนนทำให้โดนทีมอันดับที่ 2 บีบมาเหลือแค่ 3 คะแนน แต่รูปเกมที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับถือว่ามีโอกาสจบสกอร์เยอะ แต่ทำไม่ได้ เป็นการบ้านที่เชลซีต้องกลับไปแก้ไข การเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นงานที่หนักของเชลซีมาโดยตลอด ต้องมาดูกันว่าทีมไหนจะคว้า 3 แต้มในเกมนี้ ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่ดูคลิปของเราจนจบ ถ้าหากชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ